ถ้าประชาธิปัตย์นะครับในยุคนี้ไม่เข้าไปร่วมเป็นรัฐบาลไปแบ่งปันอำนาจกับเขาแล้วก็ เลือกตั้งระบบเขตรอบหน้าสูญพันธุ์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขออนุญาตนะครับสวนสวนกระแสเลย เอฟ ซี เก่าๆประชาธิปัตย์บอกเนี่ย ไปร่วมรัฐบาลนะนะครับไปเป็นหนึ่งในระบอบทักษิณซึ่งเคยต่อต้านครั้งหน้าพรรคต้องสูญพันธุ์ผมบอกไม่จริง นะครับถ้าไม่ร่วมสิสูญพันธุ์แน่ๆใครไม่สบายใจกับประชาธิปัตย์ยุคนี้ออกไปเลย
ครับ
ไม่ต้องมาแซะกันว่าแหมครั้งหน้าจะต่ำสิบครั้งหน้าจะเหลือหลักนงหลักหน่วยสองคนนี้เขาไม่เชื่อ นะครับ เอฟ ซี ผู้อาวุโสเก่าๆจะเชื่อนั่นเป็นเรื่องของคุณนะครับคุณก็ไปตั้งพรรคใหม่
ครับ
นะครับไปต่อสู้กันไปนะครับแล้วเขาบอกว่าด้วยวิธีการแบบนี้แหละเขาไม่มีวันแพ้
อืม
นะครับ จะถามไหมว่าผมเชื่อใคร ผมเชื่อเขา
ครับ
นะฮะเพราะวันนี้เนี่ยนะครับวิธีคิดแบบ เอฟ ซี เก่าๆประชาธิปัตย์เนี่ย คือคิดว่าคนใต้ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับแต่วันนี้คนใต้เปลี่ยนไปหมดแล้วในยามที่เขาต้องการระดมทรัพยากรไปช่วยนะครับในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยนะ คุณเก่ง เขารับผิดชอบจ่ายกันสองคน
อืม
นะครับคนอื่นที่มาบ่นมาว่า เขาเนี่ยครับบอกตรงนะ ไม่มีตังค์สักคน
ครับ
นะครับตึงหนืดกันทุกคน นะครับต้องให้โอกาสคนรุ่นใหม่ตั้งแต่ในช่วงเวลานู้นนะครับมันถึงจะมาแบบพรรคประชาชนตอนนี้ที่เลือกตั้งไม่ต้องใช้ตังค์ แต่ในเมื่อวันนั้นเนี่ยนะครับประประชาธิปัตย์ไม่ได้สนใจนะครับเรื่องการสร้างคนรุ่นใหม่ไม่เปิดพื้นที่เพราะคนแก่ๆคนเก่าๆหวงเก้าอี้ขออภัยจริงๆนะครับกับ เอฟ ซี เก่าๆนะครับผมคิดว่าถ้ารับไม่ได้นะครับลาออกจากสมาชิกพรรค
ครับ
ไม่มีข้อแนะนำอย่างอื่น
อืม
นะครับ ส่วนผู้อาวุโสนะครับอย่าไปยุให้ท่านขัดมติพรรคคุณอาจจะแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยเป็นจริตกันไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ได้โปรดอย่าไปทำอะไรที่ฝืนมติพรรค